ครับนี่มานานะครับนี่ เจอเห็ดเผาะขึ้นอีกแล้วนี่นะครับ เห็ดเผาะ เห็นไหมครับ นี่ขึ้นนี่เห็ดเผาะขึ้นตามคันนา เนี่ยขึ้นแก่แล้ว น้ำเซาะหล่นลงใต้นู้นก็มีนะครับนู่น นู่นนู่นนู่น น้ำเซาะหล่นหล่นลงไปนี่ อันนี้เห็ดเผาะ เห็ดเผาะนะครับ พวกนี้กินได้นะครับ นี่ นี่ครับ ตามคันนาเรา ตามคันนามานาก็มีนะครับ นี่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 อีก นี่
อันนี้ยิ่งเยอะนี่
นี่นี่
ยิ่งกินเนี่ย
เห็นไหมครับ นี่ก็มี นี่ก็มี นั่นเจอทีเด็ดครับนี่ นี่ <laughs> อันนี้เห็ด น่าจะเป็นเห็ดไอ้นั่นต้องให้เมียลองครับ ไม่เคยเห็น <laughs> อันนี้ต้องให้เมียลองเจ้าชัวร์เลยเนี่ย ต้องให้เมียลองก่อนพิสูจน์เนี่ย <laughs> อันไหนแปลกๆนี่ต้องให้เมียกินก่อนนะครับ ถ้าปลอดภัยแล้วสามีค่อยกิน <laughs> เราเป็นสามีแห่งชาติ นี่ โอเคนะครับ นั่นก็มีนั่นนั่นนั่นนี่อีกแล้วนี่ นี่ก็ขึ้นเออนี่ก็มีนี่ นี่ก็มีเห็ดเผาะอ๋อเต็มเลย โอเคนะครับ มานามานา